ทำงาน thesis ฉบับคนอดนอน อี พี หนึ่งมาแล้วค่ะกับการทำ
มา
thesis อีกครั้งหนึ่งของแบมชิ้นที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้จะเป็นหนึ่งในสี่ชิ้นของการส่ง
ซึ่ง
thesis ของแบมนั่นเองค่ะ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดติดตามเพิ่มเติมก็สามารถดูได้ที่เพจแดบได้เลยใช่ค่ะ
และใช่
thesis ของแบมก็คือการทำผลงานประติมากรรมขนาดเมตร up นั่นเองค่ะ
ฮ่า
ระหว่างทำงานก็จะมีความเหนื่อยบ้างอะไรบ้างแต่ก็สู้แถมเรายังมีกำลังใจมานั่ง
ค่ะ
cheer up อยู่ตรงนี้นะคะ
แค่มานอนเฉยๆอะ
ใช่ค่ะ reference ของแบมก็คือการเอาน้องหมามาเป็นแบบซึ่งเทคนิคในการทำงานของแบมก็จะมีการปั้นผสมผสานรวมไปนะคะ
นั่นเอง
ตั้งแต่ปั้นหัวด้วยอีพ็อกซี่แล้วก็ส่วนอื่นๆที่นำวัสดุ detail อื่นๆมาตกแต่งเป็นตัวชิ้นงานค่ะ ในส่วนนี้แอบตัด detail ชุดยากมากเราทำผลงานเสร็จแล้วเราก็จะเอางานไปตรวจที่มหาลัยกันนะคะ
พอ
อันนี้เราก็ขับรถตั้งแต่นครสวรรค์ไปนครปฐมกันเลยค่ะ ขอบคุณป๊าป๊าที่ช่วยหนูจากที่เราเอางานเข้าไปตรวจแล้วนะคะ
หลัง
เราก็จะฟังคอมเมนต์จากอาจารย์แล้วก็นำไปปรับใช้ต่อในผลงานตัวต่อๆไปซึ่งในส่วนนี้การอดนอนของเราก็สิ้นสุดแล้วค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตัวต่อไปจะเป็นยังไงไว้มาทำให้ดูนะ